สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับตาล Hattha Channel นะคะ มื้อนี้ตาลจะพาพี่น้องตำส้มตำกุ้งสดกินค่ะ คิดอยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆ ใส่พริกแห้งค่ะ มื้อนี้ตาลใส่เส้นบักหุ่งแบบขูดค่ะ เพราะว่ามีดใหญ่ที่ไว้สำหรับสับจักหายไปไส อยู่ดีๆ ก็หาย ก็เลยต้องใส่ที่ขูดเฮ็ดเอาจ้ะ นี่ใส่พริกแห้งที่ต้องการลงไปเลย บ่ได้นับค่ะ กะเอา แล้วก็มะเขือเทศลูกใหญ่ค่ะ ใส่ลงทั้งหน่วยบ่ได้เด้ มันตำยาก <laughs> หั่นอย่างนี้จ้ะ ลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็บักนาวจ้ะ ตำบักหุ่งตาลบ่ค่อยมักกินเปรี้ยวปานใด ตาลก็เลยบ่ค่อยเน้นบักนาวหลายค่ะ ตาลสิเน้นนัวๆ ผงชูรสอมหวานนิดนึงค่ะ นี่ อันนี้ก็ผงชูรสใส่ไปหลายๆ โลด ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลปี๊บบ่มีจ้ะ ถ้ามีน้ำตาลปี๊บก็สิแซ่บอยู่ ตามด้วยปลาร้าจ้ะ นี่เครื่องปรุงของตาลมีแค่นี้แหละ บ่หลาย โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน พอตำไปสักพักหนึ่ง อ๋อ ลืมว่าเจ้าของมีอันน้ำปู ซื้อมาจากเชียงใหม่ ก็เลยใส่น้ำปูลงไปนำค่ะ จริงๆ อันใส่กะปินำก็แซ่บ แต่ว่ากะปิหมดคือเก่าจ้ะ เป็นเมนูที่อุปกรณ์หายของหมด แต่ว่าคิดอยากค่ะ นี่โขลกตำบักหุ่งเรียบร้อย ยั่วเสร็จแล้วตาลก็ใส่กุ้งสดลงไปเลยค่ะ กุ้งสดตาลนั่นเอาไส้เอาหยังออกแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เพื่อความนุ่มเด้ง เสร็จแล้วก็ยั่วยั่วยั่วคือเก่า เสร็จเรียบร้อย ง่ายที่สุด เทใส่จาน พร้อมเสิร์ฟ พร้อมกินจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำกุ้งสดเผ็ดๆ วันนี้อยากกินใส่พริกแห้งค่ะ อันนี้ตาลกำลังเวฟเส้นหมี่อยู่ บ่มีข้าวปุ้นก็เลยใส่เส้นหมี่แทน หลายอย่างตำบักหุ่งมันเซ็งก็เลยมากินรอก่อน ผักแกล้มมื้อนี้ อันนี้เป็นอันผักกาดหอมจ้ะ ตกแต่งเพื่อความสวยงาม มาลุยเลย เอ้ย ที่รักหยิบชะอมให้หน่อยจ้ะในตู้เย็น นึกพ้อว่ามีชะอมเหี่ยวอยู่ ชะอมแช่ไว้หลายมื้อแล้ว มา ลุยเลย ผักขา ไป คำแรกเผ็ดค่ะ คลิปแรกของปีเนาะ บ่ได้ถ่าย 10 กว่ามื้อ เป็นเก่งๆ ไง กุ้งสด แช่ตู้เย็นมา เด้งๆ เนื้อหวาน ไปเอาหางกุ้งออก มันกินง่าย แต่ว่าบ่ค่อยสวยงามปานใด แต่ว่ากินง่ายเนาะ เส้นหมี่ได้แล้ว มีผู้อันซอยอยู่เบื้องหลัง มาต่อจ้ะ ไป เผ็ดซูซ่า เส้นหมี่สุกเรียบร้อยแล้ว ควันหึมๆ เลย เส้นหมี่ยี่ห้อนี้แซ่บ กินนำมันส้มตำแซ่บ แฮ่งเอาไปคลุกใส่น้ำกระเทียมเจียวแฮ่งแซ่บ ตาไวๆ อะค่ะ ที่เป็นห่อใสๆ แล้วมันสิมีอันสองก้อนในถุงหนึ่ง อร่อย เดี๋ยวถ้าตาลบ่ลืมตาลสิขึ้นภาพไว้ให้ดู เอามาลวกเนี่ย เส้นแซ่บๆ กินนำตำบักหุ่งแซ่บ เส้นมันเหนียวอยู่ นี่ล่ะแนวเผ็ด มันฮ้อน แซ่บอีหลี เออ ซิมคู่กันก็กินง่ายอยู่ดีเนี่ย มันนุ่มๆ ดี <laughs> มันยวบๆ ดี เคล็ดลับความอร่อย คลุกน้ำส้มตำสักนิดนึง
หิวข้าว ให้ตาก้ากินข้าวกับพี่เจนกินแล้วนะ พี่เจนกินแล้วไม่อิ่ม
ผักขาฟีเจอริ่งกุ้งสด เผ็ด
อืม พี่เจนกินแล้วลูก แค่มือสอง
มะเขือเทศ เอาออก ตำเอาน้ำมันมาดิ หอมพริกแห้งจ้ะ สมอยาก คือไอ้ตุ่นมันกินอะไรนะ
มา มันโดดลงมา
ไม่เขาให้มันไปตอน2 ทุ่ม
มา มา
โอ้ยเผ็ดจ้ะ
มา กินเลยเผ็ด กินเลย
ผักขาตันมากินนั่น ก้านน้อยๆไหมที่มันม้วนได้ทั้งก้าน ที่มันมาขึ้นนำรั้ว แถวรั้วบ้านเราอะจั่งซั้นน่ะแซ่บมันดี แต่ไอ้ถ้าซื้อตามตลาดส่วนมากเพิ่นสิก้านยาวๆแหน่นิดนึง กลิ่นแรงกว่าด้วย โอ้มันร้อนแบบ ปีใหม่ผ่านไป สถานีต่อไปก็ตรุษจีนนะ ยังไม่มีชุดกี่เพ้าเลย มีตั้งแต่อันโตขาวๆใส่มาหลายปีแล้ว <laughs> คาดว่าปีนี้ก็สิได้ใส่อีก แต่ว่าอยากใส่สีแดง เขาเจ้าเชื่อว่า ถ้าใส่สีแดงต้อนรับตรุษจีนก็จะเฮงๆตลอดปีจั่งซี้จ้ะ ตามความเชื่อของคนจีนนะ ใส่สีแดงสีสดใส ต้อนรับปีใหม่จีน เงินทองจะได้ไหลมาเทมา ใส่เสื้อผ้าใหม่พร้อมบ่เขาบอก เผ็ดจ้ะ ทั้งกินทั้งย้านบักพริก มาปิดงานจ้ะ หมดแล้ว แซ่บ แนวแก้เผ็ดมื้อนี้ แนวแก้เผ็ดมื้อนี้เป็นขนมปอเปี๊ยะ แฟนเอามาจากบ้าน นี่จ้ะ ชิ้นใหญ่ ยี่ห้อหยังบุ บ่ มณฑลเบเกอรี่ ขนมเปี๊ยะสูตรต้นตำรับ อร่อยก็บอกอร่อย คู่สร้างคู่สม มีโลโก้ครัวคุณต๋อยด้วย น่าจะเคยออกรายการครัวคุณต๋อยมั้ง มาชิมกัน อร่อยก็บอกอร่อย มีมีดให้นำปานสเต็ก กินหมดนี่นี่ตายเลยนะ ส่ำเค้กปอนด์หนึ่งเลย เปลี่ยนเมนูเลย จ้ะ ถ้าบ่เฮ็ดคลิปก็สิกัดกินเลยล่ะ ความมักง่าย ความเป็นคนง่ายๆ เด้ คนมักง่าย แต่ว่าเฮ็ดคลิปอะก็หั่นแหน่เด้ บ่แม่นหยังดอก เห็นนั่นมีดมาในกล่องก็เลยหั่นเบิ่ง มาจ้ะ ชิมเลย โอ้ มี อันนี้น่าจะไส้ไข่แดงไหม ไส้ถั่วกับไข่แดงไหม เดี๋ยวหั่นอีก อ่ะ ชิมไปแล้วเนาะ ไม่แย่ ไม่ได้ดีมาก <laughs> สำหรับตาเด้อ รีวิวในฐานะผู้บริโภค กินได้จ้ะ ไม่ตาตึง แต่ก็ไม่แย่จ้ะ บ่เสียดายเงินดอกถ้าซื้อไป แต่กับถ้ามีตัวเลือกอื่นก็สิเอาอื่นอยู่ ได้อยู่ อย่ามาฟ้องเด้อ <laughs> คนเราชอบไม่เหมือนกัน แต่อาจสิติดกินหวาน อันนี้มันบ่หวานเท่าใด แต่ก็โอเค ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวนั่งกินต่อ ว่าจะเอาช้อนมาจิดจิดจิดกินเอา มันจั่งสิง่าย พ้อกันคลิปหน้าเมนูหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ